สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับท่านคณะกรรมการประเมินโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขทุกท่าน สู่รั้วโรงเรียนอนุบาลทุ่งเสลี่ยมบ้านเหมืองนาสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุโขทัยเขตสองค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันเด็กหญิงสิริวิภาสริวงศ์นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หกทับหนึ่ง
สวัสดีค่ะ ดิฉันเด็กหญิงจันไอดวงนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หกทับหนึ่ง
และดิฉันเด็กหญิงกนกพรสาลีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หกทับสอง
โรงเรียนอนุบาลทุ่งเสลี่ยมบ้านเหมืองนา ได้มีการดำเนินงานขับเคลื่อนโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขตามกลยุทธ์ทั้งสี่ด้านของห้องเรียนสีขาว โดยมีตั้งแต่ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หกจำนวนหกห้องเรียน โดยกลยุทธ์ในการดำเนินงาน คือมีแหล่งเรียนรู้ ดูแลช่วยเหลือ เอื้อเฟื้อด้วยคุณธรรม สร้างสรรค์ด้วยกิจกรรม ซึ่งกลไกในการขับเคลื่อนดำเนินงาน ตามกลยุทธ์ประกอบด้วยนักเรียนแกนนำซึ่งแบ่งออกเป็นสี่ฝ่าย คือฝ่ายการเรียน ฝ่ายการงาน ฝ่ายสารวัตรนักเรียน และฝ่ายกิจกรรม
การดำเนินงานห้องเรียนสีขาวของโรงเรียนอนุบาลทุ่งเสลี่ยมบ้านเหมืองนา ได้ดำเนินงานตามขั้นตอนและกระบวนการห้องเรียนสีขาวดังนี้ค่ะ หนึ่ง จัดทำแผนผังคณะกรรมการ ห้องเรียนสีขาวทั้งสี่ฝ่าย และคติโพสต์ประจำห้องเรียนครบทุกห้องเรียน สอง มีการอบรมให้ความรู้ กับนักเรียนเกี่ยวกับบทบาทและหน้าที่ของนักเรียนที่เป็นแกนนำในการดำเนินงานห้องเรียนสีขาวค่ะ
การดำเนินงานของคณะกรรมการห้องเรียนสีขาวทั้งสี่ฝ่ายมีดังนี้ หนึ่ง ฝ่ายการเรียนมีหน้าที่ในการช่วยเหลือด้านวิชาการ และเกี่ยวกับการเรียน เช่น การติดตามการส่งการบ้าน การส่งงาน ให้คำแนะนำด้านการเรียน กิจกรรมเพื่อนสอนเพื่อน จัดจัดทำแหล่งเรียนรู้ มุมความรู้ ป้ายนิเทศในห้องเรียน และปรับเปลี่ยนข้อมูลตามสถานการณ์ปัจจุบัน จัดทำแฟ้มพัฒนาการผลสัมฤทธิ์ ตามการเรียนของห้อง
ฝ่ายการงานมีหน้าที่ดูแล ห้องเรียนและรอบห้องเรียน ให้สะอาด เช่น พื้นห้อง กระดาน โต๊ะ เก้าอี้ และอุปกรณ์ทำความสะอาด ดูแลทรัพย์สินและความปลอดภัยภายในห้อง รวมถึงจัดทำสมุดกิจกรรม โรงเรียนสีขาว
ฝ่ายสารวัตรนักเรียนนะคะ มีหน้าที่ในการสอดส่องดูแลพฤติกรรมเสี่ยงของสมาชิกในห้องเรียน บันทึกข้อมูลและรายงานพฤติกรรมให้ครูประจำชั้นทราบ เพื่อร่วมกันแก้ไขปัญหา รวมทั้งยังมีส่วนร่วมในการกำหนดมาตรการในในการแก้ไข ปัญหาพฤติกรรมเสี่ยงของนักเรียนในห้องเรียน เช่น การแต่งกายไม่ถูกระเบียบ การหนีเรียนเป็นต้นค่ะ
ฝ่ายกิจกรรมมีหน้าที่ในการจัดกิจกรรมเชิงสร้างสรรค์ในห้องเรียน เช่น กิจกรรมเพื่อนช่วยเพื่อน มีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรมทั้งภายในและภายนอก เช่น กิจกรรมด้านกีฬา ด้านคุณธรรม ด้านต่อต้านยาเสพติด ด้านจิตอาสา จัดทำโครงโครงงานห้องเรียนปลอดบุหรี่และแอลกอฮอล์
นักเรียนแกนนำทั้งสี่ฝ่าย ได้มีการจดบันทึกการปฏิบัติงานของห้องเรียนสีขาวเป็นประจำทุกวัน จากการทำงานร่วมกันของนักเรียนสี่ฝ่าย ส่งผลให้เกิดการดำเนินงานห้องเรียนสีขาวตั้งแต่ชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ทุกห้องเรียนจะมีการ ประเมินห้องเรียนสีขาวอยู่ในระดับที่ดีเด่นจนได้รับเกียรติบัตรห้องเรียนสีขาวเป็นประจำของทุกเดือน
โรงเรียนอนุบาลทุ่งเสลี่ยมบ้านเหมืองนา มีห้องปฏิบัติการที่ใช้ในการประชุมดำเนินกิจกรรม ต่อต้านยาเสพติดและอบายมุข เช่น คลินิกเสมารักษ์ เพื่อใช้ให้คำแนะนำคำปรึกษา ป้องกันช่วยเหลือ และแก้ไขปัญหาพฤติกรรมนักเรียนค่ะ มีชุมนุมเสมารักษ์ที่มุ่งเน้นการสร้างสรรค์กิจกรรมที่ส่งเสริมการป้องกันพฤติกรรมเสี่ยง สร้างความรู้ ความเข้าใจเกี่ยวกับสารเสพติดและอบายมุข ปลูกฝัง ปลูกฝังคุณธรรม จริยธรรมให้กับนักเรียน รวมถึงสร้างทักษะในการป้องกันตนเองจากสารเสพติดและอบายมุขเพื่อให้นักเรียนมีภูมิคุ้มกันทางสังคมต่อไปนี้